สวัสดีจ้า จิ๋วแจ๋วเองจ้าทุกคน คลิปนี้จะพามาปลูกทุเรียนจ้าทุกคน หลังจากที่เราเอาดินมาทำโคกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาปลูกทุเรียนกันจ้า หลังจากที่ได้ต้นพันธุ์มา เราก็จะมาแกะถุงดำออก และสังเกตดูรากนะคะทุกคน ถ้ามันเป็นปมให้ตัดทิ้งจ้ะทุกคน ถ้าเราไม่ตัดทิ้งรากก็จะไม่เดินนะ เวลาปลูกก็ให้สังเกตดูหน้าใบด้วยจ้า ให้หันหน้าใบไปทางทิศตะวันออกนะทุกคน จะช่วยให้น้องสังเคราะห์แสงได้ดี ช่วยในการเจริญเติบโตจ้า หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะทุกคน หลังจากนั้นก็เอาดินกบนะ อย่ากบให้มิดนะทุกคน กบให้เสมอโคน โคนเดิมที่เขาทำมานะทุกคน เกลี่ยเกลี่ยแล้วก็กบจ้า แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยจ้ะทุกคน เดี๋ยวรอดูผลงานกันจ้า เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า